ระบบแก๊สใช้เวลาอยู่หกสิบมื้อเนี่ยมา เพราะว่าเขา เขา
เศร้าเลี้ยงซุ่มซุ่ม
เศร้าเลี้ยงเนี่ยเพราะว่ามั่วเขาได้เลี้ยงแล้วเนี่ยว่าท่าน
ถ้าบ่หยุดก็เอา โป้งสร้าง บ่บ่มี
ไปใส่
มันจะเป็น
มันจะเผาใหม่อยู่ตลอดมันจะบ่เหม็นปานนี้อันนี้มันท่านเฮ็ด
มันจะเป็น
โอ้ยว่าทุน
เป็นเพื่อเราให้ให้นี่เฮ็ดบุญกรรมนี่
พี่น้องคิดกัน
ปากอยู่เท่านี้เพราะว่า เขาก็โทรไปหาบริษัทบริษัทก็โทรมามาเปิดลำโพงไปว่าท่านในโรงนี่เขาสิระงับไปวันได้
ตัวนึงเนี่ยน้อยอยู่มันบ่ล่ะ
อยู่นี่
มันก็เลยเป็น
คิดว่าหมูขี้มันสิบ่เหม็นบ่ที่แรก
เหม็นเขาก็จักวันสิเหม็นอยู่แต่ว่าหันเพียงแต่ว่างบประมาณ
ปวดหัวเลย ตายก็ได้ดิ
ตะกี้คือบ่คือบ่ญาติ เอาน้ำขี้หมูซะลงมา ทอดบ่อยากแล้วผม
ตอนนี้เป็นไงครับน้ำตอนนี้เป็นไง
เดี๋ยวนี้ยังจะแก้ไขว่าไหนได้น้ำ
ไหลปึ๊บลงที่แรก
เลยครับ
เขาก็ยืนนี่แหละว่าปลาเสด็จวัน ได้เอิ้นผู้ใหญ่บ้านเขาผู้ช่วยมา เขาจะบอกว่าโอ้ยบ่เหลือบ่เหลือตายเบิดแล้วนั่น ข้าวขึ้นเต็มฟังก็เหม็น
นี่ครับ
คุณ ตักเอาหญิงตักขึ้น
กับเขาบ้านโคกเขามาหาหมูมาเบิดสิ
อันนั้นเดียว
เลื่อนมาเลื่อนมา
ชุบหมูเถิงมันตาย
เป็นมองแนะน้ำหมูบ่ถึงบ่เขียวจนนวลอยู่พุ่น เปิดบ่ละพุ่น ซุ่มนี่มันโอ้ย
ง่วงมันยำ เขาจะว่าจะ
น้ำซุ่มนี่ ว่าลาม
โยเนาะ
ต้องใส่หยาเนาะ
นี่บ่ครับบ่ถือมันมันไหลเลาะห้องมา
ครับปีกว่าๆครับ ของของที่พี่เราก็เป็นทั้งถูก
อาจจะเขาเจ้าอาจจะกับพวกพี่ๆอย่างนี้
เป็นนะไม่เลี้ยงไก่บ่
ผมบ่มีที่เลยคันผมมีผมเลี้ยงทั้งหมูทั้งไก่เลย
ขี้หมูไหลลงมา น้ำน้ำฝน เหม็น แก้ไขก็แก้บ่ได้ บ่เห็นไผมาแก้ไขให้ ซุมหมูก็ เสยเลย ก็บ่จักความสิแก้แนวใดก็ มีแต่ทนทุกข์ไปนำความเหม็นนี่แหล้ว แก้จั่งใดก็ ผู้รับผิดชอบก็มิดซีรีบ่เห็นมา เว้าว่าจั่งใด ผู้เสียหายนาก็เสียหายแล้วปลาก็ตายแล้วก็บ่เห็นไผมาเว้าจั่งใด มีแต่ให้เฮาสู้ความทุกข์ไปนี่ล่ะ มีแต่สิย้ายหนีจากขี้หมู เหม็นจักสิย้ายไปไส เข้าในกรุงเทพบ่มีหม้องไปบ่เคยไปจักเทื่อ
แต่พอมีปัญหาปุ๊บนี่เราก็จะเรียกทางผู้ประกอบการนะครับ เจ้าของฟาร์มนี่แหละ แล้วก็ในส่วนของตัวแทนของบริษัทมาคุยกันแล้วหาทางแก้ไขร่วมกัน นะครับ ซึ่งในเบื้องต้นนั้นในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการ เดือนที่แล้วเนี่ยแหละครับมีมีครั้งหนึ่งประมาณที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเมษาเรามีการเข้ามาสำรวจตรวจพื้นที่โดยทางอำเภอ ทางอำเภอก็มีบริษัทเข้ามาร่วมด้วยครับก็มาคุยกันแล้วก็เข้าไปประชุมปรึกษาเลยกันว่า เราจะแก้ไขยังไง ซึ่ง จริงๆเนี่ย มันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ในเรื่องของการกำจัด ซึ่งกระบวนการเนี่ยบ่มแก๊สมันจะมีบอลลูนอยู่เนาะ กระบวนการตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ทำลาย ทีนี้ก็มีการเสนอว่าควรจะมีการจัดทำม่านน้ำ สองคือว่าทำ กำจัดเรื่องของแก๊สที่ออกมา โดยนำมาใช้แบบรีไซเคิล เอานำเป็นมาเป็นกระบวนการทำเป็นแก๊สหุงต้มในครัวเรือนก็ได้ไงครับ
ถ้าตรวจสอบแล้วถ้ามีขั้นตอนระเบียบกฎหมายอะไรที่ไม่ได้ดำเนินการนะคะให้มันถูกต้อง ถ้าจริงๆแล้วหลักเนี่ยมันจะมีอยู่ว่าบางระเบียบกฎหมายนะคะต้องกลับไปทำให้มันถูกต้องค่ะแล้วก็ ถ้าสามารถที่จะทำให้มันถูกต้องแล้ว ก็ดำเนินการในเรื่องของผู้ประกอบการฟาร์มหมูต่อได้ค่ะส่วนไหนที่จะต้องปรับปรุงนะคะก็จะต้องแจ้งทางผู้ประกอบการให้มีการปรับปรุงเพื่อลดปัญหาในเรื่องของมลพิษแล้วก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่เดือดร้อนไปส่วนในเรื่องของการหยุดประกอบกิจการเนี่ยจะต้องดูว่ามันถึงขนาด ที่จะทำให้เกิดความเสียหายในภาพรวมอย่างกว้างขวางหรือไม่ แล้วก็ประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีจำนวนมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็แก้ไขให้มันไม่มีผลกระทบกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะทำขั้นตอนต่างๆให้มันถูกต้องตามระเบียบต่อไปค่ะ
ก็คือช่วงงาน
มีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีเปิดโอกาสค่ะให้ผู้ประกอบการแก้ไขนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟาร์มเขาเองหรือถ้าเป็นโรงงานก็คือต้องต้องแก้ไขให้มันถูกต้อง
มีกรอบเวลา
แล้วก็กำหนดกรอบระยะเวลาเลยว่าเรื่องนี้จะต้องแก้ไขภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะคะเจ็ดวัน สิบห้าวัน หรือว่า สามสิบวัน เราต้องดูว่ากระบวนการที่ให้เขาแก้ไขเนี่ยตามข้อเท็จจริงต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตามพรบแต่ละฉบับเนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขารับผิดชอบร่วมด้วย แล้วก็ให้เขาลงไปพิจารณาร่วมด้วยค่ะ